ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
หมากที่อยู่ใกล้หนิงมาคน
ให้ส่งมาหานูนาเลยนูนา
เออ
จ้าแกส่ง
ให้ส่งมาหานูนาเลย
แกส่งเข้ามาในไลฟ์ของกกอกสเตชันแล้วค่ะ เออ
<laughs>
ในช่องกกอกสเตชันแล้ว
เนี่ยนะคะ ก็ใช่ครับคุณกะลง
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะคุณแอนกันค่ะ ดีใจจังเลยนะเที่ยวไปนะคะ
นี่นะคะภาพย้อนยุคหาดูได้ที่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนล <laughs> เมื่อกี้แก้ได้แล้วนะคะ
เออ หลายท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ธัญวัฒน์ช่วยกันนะคะ มีแม่เฟื่องมีหนูนา
<laughs> ตกใจหมดคิดว่าเครื่องพัง <laughs> โอ้ยถ้าเครื่องพังนะแอดเออแอดกะหลงเออแอดร้องไห้แน่เลย
ช่วยกันดูแลแล้วก็พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ของเราด้วยค่ะ
ถ้าเครื่องพังนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
เพิ่งได้สิบกว่าดอลลาร์เองเครื่องพังอีกแล้ว
<laughs> เพิ่งได้ยังไม่ถึง
ได้โน่นโน่นคงผ่านแล้วมั้งโน่นน่ะโน่นน่ะ
ไม่ถึงสามสิบดอลลาร์เครื่องพังนี่แอดร้องไห้เลยเด้นี่
คนโน้นน่ะคงผ่านแล้วล่ะวันเนี้ย คงผ่านสิบดอลลาร์แล้วล่ะ
<laughs> โอ้ย แม่ดากี่ดอลลาร์แล้ว
สิบน่าจะสิบกว่าแล้ว
เหรอ
เหมือนกัน
อ่ะเร็วนะงั้นน่ะ
แม่ดาขยัน
ขอบคุณ นี่นะคะ นี่ อันนี้เห็ดนะคะ แม่บุญถินกับแม่ดานะคะ
ขยันคนอย่าง
ไปหามานะคะ
เอ้า
มีแต่แม่มุนหินนี่แหละยังไม่ได้
เป็นไรอยู่คุณพ่อ
เดี๋ยวก็ได้
ยังไม่ถึง
นะ
ต้องระมัดระวังเลยกรุณายางไปจัก
พันชั่วโมง
แกยังไม่มีคลิปปังเท่านั้นน่ะถ้ามีคลิป
หนึ่งเก้าสองเก้า
โอ
ปังเมื่อไหร่จะได้เงินเลย
้
แบบย่านหนิงไงใช่ไหม
ไปไปเจอคลิปปังย่าหนิงอ่ะโอ้โหเมื่อเมื่อเช้าไปดู
เท่าไหร่แล้วเจ็ดหมื่นกว่า
แปดหมื่นกว่า
สุดยอดเนาะพุ่งจุดๆ
โอ้โห
แค่ถ่ายคนคนเดียวนั่นเหรอ
เลย
ใช่
<laughs>
ไม่ไม่คือย่าหนิงได้คลิปคนเดียวด้วยไง
มันไม่มีอะไรอ่ะ
เนาะ
ไม่ใช่ของแม่ดาก็ได้แต่แม่ดาได้หกสิบคน
คลายแม็กมันตรงมีตำรวจไง
เหรอ เห็นเสื้อพี่
<laughs>
แล้วทำไมไม่ได้เหมือนเขาอ่ะ
เฟื่องแล้วเพิ่งรู้ว่าวันจันทร์
มันน่าสนใจ
ตั้ง
อ่านะ
ใช่ไหม
ชื่อไม่หรือพูดไม่ไม่ไม่ตื่น
ตั้งชื่อ
เจ้าเอางี้เจ้า
เต้น
จ้า
ใครพูดไม่ตื่นเต้น
เอางี้ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนค่อยบอกเจ้าจะไปเปลี่ยนการตั้งชื่อใหม่ให้เป็นคล้ายยะหนิงไปเลยให้ เปลี่ยนเลยพี่ดูวัด
คำพูดอาจ
ก๊อปปี้เลยก๊อปปี้เข้ามาเลย
อ่าเปลี่ยนชื่อเหมือนกันกับยะหนิงเลย
คำพูดอาจจะไม่ตื่นเต้น
อืม
เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
หรือว่าตั้งหัวข้อไม่ไม่น่าสนใจ
ใช่นั่นแหละ
เจ้าไปเปลี่ยนชื่อให้เหมือนยะหนิงเลย มันจะ
ไม่หรอกมันแล้วแต่ดวงด้วยแหละพี่ว่านะ <laughs>
ไม่ได้
โหได้แต่แบบนี้หมดเลยเหรอครับ
ดวงด้วยดวงใครดวงมันด้วย
ใช่
มีเห็ดฟางด้วยเหรอ
ไม่มีเห็นละโงก
นั่นน่ะ
แม่ทิน
ตัวนี้
กลมๆอะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แม่ทิน
เห็นเสื้อพี่เฟื่องแล้วรู้ว่า
ถ้าเมื่อนั้นเจ้าไปไทยเจ้าอาจจะมีคนเบิ่งยี่สิบคนนั่นสิเนาะ
ว่าเพิ่งว่าวันจันทร์อ่านนี่ดูเห็ดไปก่อนนะคะเพิ่งดูเห็ดนะคะ
ไม่นะมีห้าคนคือเก่า
อาจจะว่าแปดหมื่นคือของยาหนิงเดียว
บ่แปดหมื่น
โอ้โห
ของของย่านิงอ่ะเรื่อยๆแหละๆจะ
แล้ว
เห็นไหมทีนี้เกือบร้อยดอลลาร์นั่นน่ะยาวด้วย
ขึ้นไปเรื่อย
โอ้
เขาใส่โฆษณาเป็นหรือเปล่า
เห็น
ๆ ถ้าใส่ไม่เป็นนี่จบกันเลยใช่ไหม
เขาวางโฆษณาหรือเปล่า
เห็นเพราะว่าคุณอะไรนะ
พี่อนุวัฒน์ถ้าใส่โฆษณาไม่เป็นจบกันเลยใช่
แม่
จบกันเลย
ไหม
ขาวทองแม่ขาวทองทำให้แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อหมายถึงเครื่องของการลงค่ะ อ๋อค่ะ เนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะ ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ ก็ไปหาเห็ดมาแม่ดากับย่าหนิงนะคะ นี่ค่ะ เห็ดห้อยเต็มเลยนะคะ
แม่ดากับย่าถินแม่ดากับแม่ถิน
เห็ดละโงกนะเนี่ย
ราคายังได้ดีอยู่ไหม
อุ้ยถ้าถ้าแอดไปหานี่แอดคือจะ คือจะตื่นเต้นน่ะ
น่าหาย
เนาะ คือจะตื่นเต้นแบบอุ้ยทำไมมันงามแท
ก็ออก
อ๋อเห็นอันนี้เพิ่งออก
้
เพิ่งออกอีกเยอะนี่นะ
เนี่ยนะคะ
โอ้ตั้งแต่โอ้นานแล้วเนาะ
นานแล้ว ก็ยังเล็กๆอยู่
เห็ดหายากเลยปีนี้ได้กินหนเดียวสองหน
โอ้
เฝ้าบ้านลุงเด้อประกาศเฝ้าบ้านลุงจะไปใส่เด้อ ได้ยินไหมพี่ต่อ ทำไมไม่ชอบ เราคุยกันเข้าไป
ออสเองมีคนดูแค่ห้าคนเองตอนนี้
ใครนะ
ของใคร
เนี่ยพี่ออสมีคนดูห้าคนเอง
โอ้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอยู่นี่ละ เขาไปดูช่องใหญ่หมดแล้ว
ขึ้นเขาอะเหรอ
ใช่
โอ้ยลุงไลค์ก็เขาไปโผล่
เขาไปดูช่องลุงหมดแหละ
โผล่ไปดูลุงหมดแล้ว
เรายังดูเลยใช่ไหม เราก็มาหาเพื่อนบ้างกระโดดไปหาลุงบ้าง ลุงไลฟ์ลุงไลฟ์ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เลยเด้อ วัน
เมื่อเช้าคลึกครื้นรถผ่านหลายคันเนาะหนูนาเนาะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอรีบ
ได้
เขามีบัญชีไหมลงเจ๊นี่
หกรถนะ รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะ
เอาเทียบก่อนทำไมมัน มันมันทำพร้อมกันอ่ะ
อ้าวหนูก็ตกใจคิดว่าเครื่องหนูพังเหมือนกันค่ะพี่กาหลงค่ะคุณกาหลงดูที่ถนน
ไม่ใช่ไม่ใช่งานงานใหม่หรือเปล่า
โอเคไหมคะ
ดีกว่าค่ะ
ต้องดูดิ
ไลน์
คุณเฟื่อง
มันเป็นงานใหม่
โอเคไหม
ค่ะ
หรือเปล่า
พิมพ์ก็
ดูค่ะ
พี่ก็ไม่รู้
พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะไม่มีอะไรนะคะ
แต่เจ้านี้ก็ทำมา มันมีอยู่กี่คันไม่รู้พี่ไม่รู้แล้วเขามีกี่คัน
แจ้ง เรื่องไลน์ของช่องกกอกสเตชันนะคะพิมพ์ เอส ไอ ดี กกอกสเตชันไปเลยนะคะ
มาพากันมานั่งอยู่นี่มา อ้าว
ถ้าอยากคนละ
พากันไปใส่เบิร์ดนี่ ตอนนี้แอดมานั่งอยู่หน้าร้านแม่คำใสนะคะ เฉียงเฉียงไปงี้ดีกว่านะคะเนาะ แม่คำใสหลับบ่
เหนื่อยก็เลยเลยนอนพัก
แม่ถ้ากินถ้ากินข้าวเที่ยงน่ะ เอฟ ซี เขาเลี้ยงข้าวกล่องเด้อแม่ไปเอาเด้อร้านป้าซอเด้อ หนูไปลงชื่อให้แล้ว
อ่าแม่ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรวูบวาบ
อะไรนะแม่
มันเป็นวูบวาบเหมือนอยากที่นอนและอยากหลับ
โอ้ยนอนไปงั้น
เออมันมัน เหลียวดูปู่แล้วปู่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ค่ะ
ก็เลยเวียนหัวก็เลยนอน
ค่ะ นี่นะคะดูที่ถนนค่ะจัดไปค่ะส่องถนนค่ะพี่เฟื่องส่องแล้วค่ะ นี่นะคะตอนนี้มานั่งอยู่หน้าร้านแม่คำใสนะคะ นั่งตรงนี้แดดมันจะไม่ค่อยส่องเนาะแต่
ตาก็หลับ
แต่มันต่ำนิดนึงนะคะ โอ้ โอ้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  ถ้ารถมานะคะ เราจะขอแพลนไปที่รถนะคะ นี่นะคะรับ ส่งแล้วนะคะ